พี่ยิ้มเร็วๆฝนจะมาแล้ว อุ้ยเสียง ได้ยินเสียงไหม โอ้ my god นู่นฝนจะมาแล้ว แล้วดูพี่ยิ้มชักช้ามาก มาถ่ายมา พบคนกำลังจะเป็นผู้ประสบภัยสองอัตรา <laughs> เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก ที่นี่เขาจุกฟาร์ม โอ้โหนู่นข้างหลัง ดูนู่นข้างหลัง อุ๊ย มันน่ากลัวอยู่นะ มันแอบน่ากลัวอยู่ เดี๋ยวแอนจะไปหยุดฝนให้พี่ยิ้ม